สวัสดีครับผมกั๊ก เค พี วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกห้า นะครับ วันนี้พามาดูการจับเสียมของช่างนะครับ หลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเนี่ยครับ วิธีการจับเสียมก็คือช่างเขาจะแต่งปูนให้เป็นแนวตามระยะ เอ็น ที่ได้ขึงไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้เสียม พี วี ซี นะครับ หรือว่าเหมือนตัวฉาก พี วี ซี อะครับ ประกบเข้าไปช่างเขาก็จะแต่งปูนกลบนะครับ เนี่ยเราจะเคาะให้ได้แนว เอ็น ก่อน แล้วก็แต่งปูนกลบเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นขอบเสียมคมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวในการฉาบผนังให้ได้เท่ากัน แล้วก็จะได้ติดหน้าต่างประตูสวยงามนะครับ การผสมปูนก็จะใช้สว่านปั่นแบบนี้นะครับ การใช้มือผสมเดี๋ยวนี้ไม่เป็นที่ยอมรับแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ทั่วถึง เพราะว่าปูนเดี๋ยวนี้เขาผสมทรายมานะครับ เป็นมอต้าแล้ว เราควรจะใช้สว่านปั่นเพื่อให้เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะครับ เพื่อการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ
ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน เค พี กันยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์ Brembo พร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ